ภายใต้การบริการของ ท่านพลตำรวจตรีสุขเกษมโชคชัยนะครับผู้บังคับการ กองการปราบปราม การทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เป็นผลการปฏิบัติของ กองกำกับการ2บก.ปอท.นะครับโดยได้รับการ ประสานข้อมูลจาก เจ้าที่ฝ่ายการปฏิบัติการควบคุมและป้องกันการทุจริตบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ ได้นำผู้เสียหายนะครับซึ่งถูกคนร้ายนะครับทราบชื่อในภายหลังว่า นายอติวิทย์อิศรางกูร ณ อยุธยานะครับพร้อมพวกนะครับ ร่วมกันปลอม Facebook ขึ้นมานะครับแล้วก็ อ้างว่า รู้จักกับผู้บริหารของธนาคารธนชาตนะครับสามารถพิจารณาในการอนุมัติ การกู้ยืมเงินได้นะครับโดยการสร้างเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมานะครับ ก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อ ได้มีการพูดคุยตกลงนะครับแล้วก็ มีการ ส่งข้อมูล ในการกรอกรายละเอียดผ่านทาง Facebook นะครับโดยผู้เสียหายเนี่ยก็หลงเชื่อก็มีการคิดค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับหลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยก็ทางคนร้ายก็ได้ ปิดเฟซนะครับแล้วก็ติดต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ได้ผู้เสียหายก็ได้มีการประสานกับทางธนาคารว่าถูกหลอกแน่นอนนะครับ มีผู้เสียหายหลงเชื่อเนี่ยประมาณ20รายนะครับมูลค่าความเสียหายประมาณ3ล้านบาทนะครับ ซึ่ง โดยภายใต้การปฏิบัติของกองกำกับการ2ก็ได้สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้มาได้นะครับโดยให้การรับสารภาพว่า ได้ร่วมกับพวกนะครับเปิดเฟซปลอม Facebook ปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกนะครับ ให้ผู้หลงเชื่อโอนเงินมาให้นะครับ รายละเอียดในการ จับกุมรายละเอียดพฤติการแผนประทุษกรรมของคนร้าย จะให้ท่านรองผู้กำกับซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ปฏิบัติในการจับกุมเนี่ย ได้ชี้แจงให้ทางสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
พฤติกรรมของคนร้ายนะครับก็จะเปิด Facebook ปลอมนะครับแล้วก็ไลน์ปลอมใช้ชื่อว่า รัชชานนท์นะครับ
มัน
มานีนะครับแล้วก็ใช้รูปผู้บริหารท่านหนึ่งของธนาคารธนชาตนะครับ แล้วก็หลอก สร้างโปรไฟล์ว่าสามารถรู้จักผู้บริหารสามารถ อนุมัติสินเชื่อของธนชาตได้ก็ให้ส่งสมุดบัญชีหน้าบุ๊กแบงก์แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ของธนาคารธนชาตจริงๆนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้ส่งไปที่ คนร้ายแล้วก็ให้โอนเงินไปยังบัญชีคนร้ายซึ่ง พฤติการดังกล่าวเนี่ย ผู้เสียหายก็ไม่มีทางได้อนุมัติสินเชื่อจริงๆเนื่องจากคนร้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานอยู่ธนชาตแล้วก็ไม่มีงานมีการทำนะครับมีหมายจับหลายใบ หลักๆก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ส่วนในการ จะเตือนภัยหรือว่า ระบบของธนาคารก็ ทางธนชาตก็จะให้ความรู้แล้วก็ให้ความตระหนักรู้กับประชาชนนะครับ
ค่ะยืนยันนะคะเราไม่มีนโยบายในการเรียกค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางปอท.นะคะที่ทำงานอย่างเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมากในการที่จะค้นหาซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ถูกหลอกลวงนะคะแล้วก็ทำให้เกิด ความเสียหายกับประชาชนอันนี้ถือเป็น ธนาคารต้องขอขอบคุณนะคะทางปอท.อย่างยิ่งในการที่ดูแลช่วยเหลือประชาชนค่ะสำหรับเราเนี่ยเราไม่มีนโยบายในการที่จะเรียกค่าใช้จ่ายใดๆในการขอสินเชื่อนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อของธนาคารเนี่ยเรามี Official Account อยู่นะคะแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อ Contact Center คือ 1770 หรือผ่านช่องทาง เหล่านี้นะคะซึ่งเป็น Official Account ซึ่งอันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเดี๋ยวจะแจกให้ท่านสื่อมวลชนนะคะเพื่อที่จะนำเสนอว่า อย่าไปหลงเชื่อเดี๋ยวนี้กลโกงเกิดขึ้นง่ายปอท.ทำงานหนักมากนะคะเพื่อที่จะดูแลประชาชน แล้วก็อย่าได้หลงเชื่อหลังจากนี้ ถ้ายังไงขอให้ใช้ Official Account แบบนี้หรือ 1770 ค่ะขอบคุณค่ะ ที่สาขาก็ได้นะคะสาขาเรายินดีค่ะที่จะรองรับลูกค้านะคะยินดีบริการลูกค้าทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
มีสื่อมวลชนท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
สองคนที่เขาทำงานอะไรอะครับ
ไม่มีงานทำครับไม่ได้ทำงานครับ
มีอติวิทย์ใช่ไหมที่ว่า
ก็ตัว ตามที่ใบแถลงข่าวผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นนักศึกษายังเรียนไม่จบนะครับก็เรียนอยู่มหาลัยมีชื่อแห่งหนึ่ง ในภาคอีสานนะครับ ส่วนตัวผู้ชายเนี่ยก็ เคยทำงานอยู่ที่ผับแล้วก็ไปเจอกันก็คบกันจากคำให้การก็คบกันมาได้เกือบปีนะครับ พอ มาคบกันปุ๊บก็ชวนกัน ทำหลอกให้ผู้เหยื่อโอนเงินไม่มีงานมีการทำเป็นหลักแหล่งครับ
เขาไปเอาวิธีการอะไรพวกนี้มาจากไหนอะ
ที่เขาบอกว่าเขาโดนโกงมาก่อนแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวนี้โกงมีสารพัดรูปแบบนะครับบนอินเทอร์เน็ตก็ถ้าใครมีพฤติกรรมเป็นมิจฉาชีพก็คงจะดูไม่ยาก
หมายจับติดตัวเป็นข้อหาอะไรฮะ หมายจับติดตัวที่เขามีอยู่เป็นข้อหาอะไร
มีหมาย นายชัยณรงค์เนี่ยนะครับก็มีหมายจับอีก
ก็
4 หมายก็คือข้อหาส่วนใหญ่ก็ชอบข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ก็จะมี หมายจับที่ออกไว้เป็นของท้องที่อื่นนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนี่มีอยู่4หมายนะครับก็เป็นข้อหา เดียวกับที่ทางปอท.เราออกหมายจับนี่แหละนะครับก็แต่ว่าหมายอื่นเนี่ยยังไม่ได้มีการจับกุม ก็จะมีหมายของปอท.เราด้วยแล้วก็หมายเก่าที่จากท้องที่อื่นได้ออกไว้ด้วยอีกเบื้องต้นนี้เช็คไปมี4หมายนะครับ
อย่างที่เขาอ้างว่ารู้จักกับคนในธนชาตนี่จริงไหมครับ ไม่จริง
ไม่จริงครับเป็นเรื่องที่เขา
ดูในอินเทอร์เน็ตแล้ว
โกหกขึ้นมาแล้วก็เป็น ออกอุบายขึ้นมาเองนะครับไม่ได้มี รู้จักกับพนักงานผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ของธนชาตท่านใดเลยนะครับเป็นเรื่องที่ โกหกขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ
เอาเงินไปทำอะไรครับเขาบอกว่าเอาเงิน
ที่ออก ที่ออกเช่า
ก็เนื่องจาก ก็สองคนนี้นะครับก็รู้จักกันในผับเงินที่ได้ก็เอามากินเที่ยวใช้จ่ายเช่าคอนโดมีราคาคอนโดก็ เดือนหนึ่งก็ 15,000 ถึง 20,000 ย่านรัชดานะครับแล้วก็วันๆก็เที่ยวเตะ
ใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ครับอติวิชญ์หรือว่าชัยณรงค์
ก็ที่ผู้ต้องหาให้การก็นายชัยณรงค์รับว่าเป็นคนเริ่มทำทั้งเฟซทั้งไลน์ปลอมนะครับโดย ดูจากอินเทอร์เน็ต ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าปีแล้วครับ
ที่บอกว่าดูจากเน็ตนี่คือยังไงครับดูวิธีการโกงหรือว่ายังไงครับ
ก็ เขาคิดรูปแบบการโกงขึ้นมาเองแต่ว่า เรื่องว่าจะทำอย่างไรให้น่าเชื่อถือเช่นเอารูปผู้บริหารธนชาตมาหรือว่าช่องทางการที่ต้องไปกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์ธนชาตจริงๆเนี่ยเขาดูจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์เพราะว่าประชาชนดูข่าวก็คงไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นคนร้ายเพราะเขาไม่ได้เปิดหน้านะครับก็คงต้อง ยึดจากบัญชีธนาคารที่ได้แจกในใบแถลงข่าวกับนักข่าวแล้วซึ่งเป็นบัญชีม้าสองบัญชีหลักที่ผู้เสียหายทั่วประเทศโอนเงินเข้าไปนะครับถ้าใครเคยโอนเงินเข้าบัญชีสองบัญชีนี้ก็คือ บัญชีของ นางสาวเต็มใจสิริทัพแล้วก็นางสาวกำไรเพชรศรีนะครับตามธนาคารที่เราได้ระบุไปเนี่ยก็ บัญชีทั้งหมดเนี้ยอยู่กับคนร้ายทั้งสองคนนี้ ครับ
สองคนที่ถูกดำเนินคดีด้วยไหมครับ
บัญชีม้าเนี่ยเขา
ก็เดี๋ยว
อืม
บัญชีม้าเราก็ต้อง เดี๋ยวเราต้องเรียกมาสอบปากคำนะครับว่าได้รับผลประโยชน์จากการที่บัญชีนี้มาอยู่กับคนร้ายได้อย่างไรก็คงอยู่ในการสืบสวนขยายผลครับ
ก็ตรวจสอบ ว่าเกี่ยวข้องไหม
ตัวรัชชานนท์มานีนี้ตกคนนี้มีตัวตนจริงไหมฮะหรือว่าเขาไปเอาชื่อมา
ไม่มีครับใช้รูปผู้บริหารธนาคารธนชาตแต่ชื
ตั้งขึ้น่มา
อตั้งขึ้นมาเอง
คือไม่ได้เป็นชื่อของผู้บริหารของทาง
ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยวัยต่างกันเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ยังไง
ก็เป็น
เป็นเพื่อนกัน
แฟนกัน
เป็นแฟนกัน
ครับ
เขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงเลือกธนาคารธนชาต
ไม่ได้ระบุครับ
ธนชาตเคยโดนอย่างนี้มาก่อนไหมฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่
ก็ จริงๆ fraud มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะแต่ว่าในส่วนของธนชาตเองยังไม่ได้มี
อ่ะ
record เรื่องนี้ค่ะ
ก็คือคนร้ายเขาก็จะสร้างเรื่องไปเรื่อยนะครับวน
ครับ
แล้วแต่เขาจะสร้าง เรื่องสร้างอุบายไปเรื่อยๆ
อืม
ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าคนร้ายเขาจะคิดสร้างอุบายเพื่อที่จะใช้ในการ หลอกลวง ผู้เสียหายต่างๆทีนี้กรณีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะครับไม่ว่า
เงินกู้ให้สินเชื่อ
เงินกู้ให้สินเชื่อต่างๆเนี่ย ควรติดต่อกับทาง หน่วยงานนั้นโดยตรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องกู้กับแบงค์เนี่ยต้องติดต่อทางแบงค์โดยตรงเพราะว่าคงไม่มี เปิด Facebook มาเพื่อติดต่อกู้ยืมเงินเนี่ยทางแบงค์คงไม่ให้เอกชนหรือให้ตัวแทน รายใดรายหนึ่งเป็นคนมาดำเนินการหรอกนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการ กู้ยืมเงินเนี่ย แนะนำว่าให้ติดต่อโดยตรงกับทางแบงค์นะครับ จะ ปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเงิน คนร้ายก็จะมีการ ออกอุบายเปลี่ยนไปเรื่อย ที่จะหลอกเงินนะครับที่จะหลอกโอนเงินเพราะฉะนั้น กรณีที่จะเกี่ยวกับเรื่องเงินฝากเตือนว่าให้คิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับก่อนจะโอนเงินไปให้ใครนะครับ